สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมแจกันสวยๆนะคะ สำหรับจัดใส่ในบ้านพักเรือนไทยกับห้องประชุมต่างๆนะคะ แจกันอันนี้เป็นดอกไข่ดาวกับดอกเทียนหยดนะคะ และอีกหนึ่งแจกันต่อมานะคะ เป็นดอกหางนกยูงกับดอกมะลิวัลย์นะคะ อีกแจกันเป็นลีลาวดีกับเข็มนะคะ ต่อมาเป็นลีลาวดีกับชงโคค่ะ อีกแจกันนะคะ เป็นพวงชมพูสีขาวกับสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเทียนหยดนะคะ แล้วก็จะมีพวงทองนะคะ จะมีหางนกยูงสีเหลืองด้วยค่ะ ดอกไม้ทั้งหมดนี้เราปลูกเองนะคะ แจกันนี้เป็นพวงทองค่ะ ในรูปแบบของแจกันเดี๋ยวเราให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อมาจะเป็นทำเป็นช่อๆนะคะสำหรับขายช่อละ 30 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าสวยงามแค่ไหน ทั้งหมดนี้ดอกไม้ที่เราปลูกไว้ใช้เองทั้งนั้นเลยนะคะ เราไม่ได้ไปซื้อเลยนะคะ เราจะเอามาทำเข้าช่อกันนะคะ ใช้ดอกไม้หลายๆอย่าง มามัดรวมกันเป็นช่อนะคะ จะขายช่อละ 30 บาทนะคะ เรามีขายที่ตลาดสุขใจในสวนสามพรานนะคะ เนี่ยค่ะ พอห่อใบตอง มัดด้วยเชือก ก็จะเป็นกำๆแบบนี้นะคะ พร้อมขายแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ